สวัสดีครับ ผมกิดดา กฤษดา ปีกานะครับ รับบทเป็นจักรกริชครับ ก็รู้สึกว่าตัวละครนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะมีหลายมิติเลย หลายๆคนที่มองว่าตัวละครเนี้ยเป็นตัวละครที่แบบนิสัยไม่ดีหรือเปล่าไปแย่งแฟนคนอื่น ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยลองเปิดใจมาดูแล้วเราจะได้พบกับคำตอบใหม่ๆครับ ก็รู้สึกว่าละครเรื่องนี้นะครับมีข้อคิดที่ค่อนข้างจะทันสมัยแม้ว่าละครเรื่องนี้จะถูกจัดทำมานานแล้วครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรักเรื่องของความดีเนี่ยทุกอย่างมันจะถูก generate ให้อยู่ในละครเรื่องนี้ครับรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน ครับก็อยากจะบอกว่าพวกเรานะครับตั้งใจกันมากเลยไม่ว่าจะเป็นการฝึกซ้อมหรือว่าการถ่ายทำหรือว่าในทุก process นะครับอยากให้ทุกคนเนี่ยลองเปิดใจแล้วก็มาดูครับรับรองว่าจะได้ประสบการณ์ที่ไม่เหมือนใครแน่นอนครับ ครับก็ขอฝากทุกคนไว้นะครับละครเรื่องฉุยฉายเสน่หานะครับที่กำลังจะเข้าในเร็วๆนี้นะครับก็อย่าลืมมาให้กำลังใจแล้วก็มาดูพวกเราเยอะนะครับพวกเราตั้งใจทำมากจริงๆรับรองว่าจะไม่ผิดหวังแน่นอนครับ